ฮัลโหลครับ
ครับผม
ถึงแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ อืมสวัสดีทุกคน เออแต่งตัวเหมือนกันเลยอะแฝดปะเนี่ย
อะไรวะ
อ่า
ไม่มันไม่นี่มันแต่งตัวเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ถามว่ามันจะไป
ไม่ใช่แต่งตัวเริ่มต้นมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ ทำงานอะไรดีอะ
ตัดไม้ให้ผมมาล่ะ
เป็นช่างไฟอยู่
โอเคยังเป็นช่างแอร์เลยรอรอรอหญิงตอนเขานอน
ผมไม่ได้นายนายพาเราไปจีบสาวอะไรมีปะในเกม
หลังนี่เดียวข้างหลังนี่เต็มเลยเนี่ยลองไปดู
โอเคสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมาคนแรกเลย
สวัสดีค่ะ
อืม น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ขนาดเราฟังแค่เสียงเธอเนี่ย
ไปแล้วจ้าทำงานไอ้เหี้ย
เราแหลมนะ
ไอ้จูแหลมมา
ใช่จูแหลม นายไปหาเกียนกันแล้วเรา
ทำงานกันผมจะเก็บตังค์ซื้อเฟอร์รารี่
นายมีเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้หนึ่งคนครับผม
ทั้งตัวมีอยู่ห้าพัน
เฮ้ยเราก็สี่พัน
เฮ้ยพอๆกันพอๆกัน
เมื่อไหร่จะได้อะ
ฮะ
รถก็ไม่มีนะ
อืมเนาะเนาะเนาะ
เราก็เริ่มเล่น เฮ้ยข้างบนเท่เหรอ
เออยืมมันเท่เหรอต่อยกูบ้างรู้รถละมาดิมาดิมา
มันไม่กล้า
แม่งเลยหยอกหยอกหยอก
เราเป็นแฝด เราเป็นแฝดกัน ทำอะไรวะเกมเนี้ยทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำงานหาตังค์อยู่แก๊งหาแก๊งแต่งตัวอย่างนั้นนะครับทำไปเรื่อย เดี๋ยวมาผมทำงานต่อละ
โอเคโอเค
ครับ
เออลัมโบ เอ้ยนายนาย นี่แต่งตัว
ครับครับ
ตอนเขาแสนแล้วเว้ย
ผมไม่ไม่ให้ใช่ไหม
เขาแสนห้ามันต้องสองแสนอะไรเนี่ย
คืนมา
ไม่ให้ใช่ไหมพี่ไม่ให้ใช่ไหมโอเค
สามแสน
เอาช่างเขา
อะไรนะ
แสนห้าค่ะ
โอ้โหต่อรองอีกแล้วสี่แสนไป
เออมึงต้องจ่ายด้วย เออต้องจ่ายนะ
จะเอา
โอ้ยเอ็มหนึ่งแล้ว
ได้เลย
ขอถามทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
พี่จะให้ไหมจะให้ไหม แต่หนึ่ง
ไหมเดี๋ยวมึงจะล่วงก่อน
แต่หนึ่ง
เอ้ยเออคนเยอะเดินเดินไปตรงไหนเดิน
อ่า
เดิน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 
ไม่
บัวบัว
ไอ้ปอนเขาเข้ามาแล้วปอน ไอ้ปอนเขาเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
ไอ้ปอนจำเราได้ป่ะ
ไหนอะอยากรู้ใครอะ
มีรูปนะพี่มีรูปนะ
เฮ้ย
ไหนปอน ปอนมีเจ้าของแล้ว
พี่
ถ่ายรูปกูถ่ายรูป
จะอุ้มเรานะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไอ้มดเอ็กจะพาเที่ยวครับ
เที่ยวไหนครับ
ถ่ายรูปไว้พี่พี่
คนนั้นไงคุณเนสคนนั้น
มดเอ็กพาวิ่งครับ
พี่ถ่ายรูปไปแล้วถ่ายรูปไปแล้ว
ช่างไปไหนแล้วคะ
ฮะ
ทางมีอะไรก็ไปไหน
เฮ้ยมัวหมดแล้วกู
พี่
มาเล่นไม่ได้เป็นนะทีทีผมอยากเล่น
อ่ะห้าหมื่นยิบยิบห้าหมื่นยิบยิบ
โอ้ย
ห้าห้าหมื่นยิบยิบก็ได้ห้าหมื่นยิบยิบ
หาพี่กุลเดือ
ช่างมีสามคนเลยนะครับลองไปดูที่นั่นดู
โอเค
คุณพี่กุล
โอเคครับ
คุณนอกใจผมเหรอ
อ้าวมั่วนะพูดมั่วนะ พูดมั่วนะ
ขอโทษ
พูดมั่วนะ
เขาแอบแซบคุณไม่รู้เหรอ
พูดมั่วนะของเพื่อนกูนะของเพื่อนกูนะ
เรา จอง
ปังอ๋อ จองเหรอห้ามจองเหรอ
เดินแล้วกู เอา เอา เอาเปล่า หนีเหรอ พี่คุณครับไปด้วย
อ๋อจะไปแต่งรถค่ะ
อ๋ออยากไปดูแต่งอยากเรียนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ ขอไปด้วยนะครับ
ไม่ว่างค่ะขอโทษเลยค่ะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ นะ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  วิ่งตามไปยอม หญิงเกินนะ ผู้หญิงเกมนี้ครับทำไมหญิงยังใช่ไหมคุณนิก นิกกี้อ่ะพี่วัดเนี่ย ผู้หญิงเกม จี ที เอ เนี่ยหญิงมากนะ จะหารักแท้ใน จี ที เอ นะครับผมไม่ติดเลย ไปดูข้างหลังกัน โดยศิลชาติเฮ้ย อยู่ใกล้ๆกันเด้ออ้าว
เออเลยเหรอ
ไปใส่กันไปใส่กัน
แสนแสนหนึ่ง
นะเว้ยมาดูปอดิเจ้าของแล้วก็ไม่บอกเราอะ
แสนหนึ่งเดี๋ยวผมบอก
ตอนนี้ก็โสดอยู่
แสนนึงก็กิ๊บพี่แสนนึงก็กิ๊บ
เฟี้ยวเหรอยืนข้างบนอ่ะเฟี้ยวเหรอ
เฮ้ยพี่พี่พี่มังกรแดงเดี๋ยวผมให้ดูรูปผมให้ดูรูป
มัดรวมกันมามัดรวมกันมา
มังกรแดงผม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 ไม่ดูรูป
ไอ้เหี้ยต่อยกูอีกแล้ว เป็นบัวขาววะ นี่ละโมทุกคนรักแท้ระยะทาง โอ้
ปอน
แผลใกล้ชิดดิ
เนจริงจังนะเว้ยทำไมปอน
ดูดิ เสียงน่ารักอะเสียงน่ารักอะ
โอ้หักว่ะ เสียใจแซดแซดมาก
เสียงน่ารัก
กูต้องปอบแบบมันเป็นนอกใจแล้วกูต้องปอบแบบนี้
ปอบตัวเองไอ้สัส
โอ้โห เสียงนี้ละลายครับทุกคน
จบแล้วปอนชีวิตมึงจบแล้ว
จีบ ผู้ชายเต็มเลยผม
กูว่าเขาอาจจะบอกเรื่องไปทางไอ้โบ๊ทแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
ว่า
อีกอันนึง
เรียบร้อยปอนเลย
ใบเฟิร์น
ทำไมคนเข้าหากูเยอะจังวะ
กูไม่รู้
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมแต่ในแง่คลิป ไม่เชื่อ
ทำอะไร
เสียงก็น่ารักเกิน
ไม่เชื่อผม
นี่มาแล้วมันเก่ามีไม้เบสบอลนะครับผม สวัสดีแหลม ไอ้แหลม เดินเลยวะ
เพื่อนผมเธอบักอย่า
ใช่เหรอ
เปิดเปิดข้างกินเกียนอ่ะ
เหี้ยเลยก็สวยอ่ะก็สวยที่ภายนอกไม่ได้สวย
อะไรอะไร
ก็สวยที่ภายในไม่จะเล่นลิ้นเหรอ
เล่นลิ้นไหนก็มาดิ
โอ้ยตาย
ต่อยต่อยเช็คมีดทำไม
ทำไมเรียบร้อยมึงอะ
เรียบร้อย
เลยอ่ะ
นักเลงเหรอนักเลงเหรอฮะนักเลงเหรอ
จะโกรธเราต่อยเช็คมีดไม่ได้นะ
ผมจริงนักเลงพอ
ก็ไม่นะทำไมหรอ
ไอ้เด็กกระปอก
โผ
ไอ้นี่ก็เลิก
โอ้เล่นจี เอแรกเลยเนี่ย
วิ่งไปซัดแล้ว
วันแรกเลยเหรอ
เล่นวันแรกเลยครับ
เนี่ยสังคมที่ดี
ไม่มันต้องเสียใจของ
สอนเล่นเอาเปล่า
ว้าวไหนครับต้องเล่นยังไง
เธออย่าอย่าครับ
เออเล่นกับ
ผมรู้แค่ปุ่มเดินอย่างเดียวปุ่มเดินกับปุ่มกระโดด
ผมแนะนำอย่าอย่าให้คนนี้ครับ
ไม่ต้องทำต้องไป อาร์ เค โอ
มาอยู่กับเราดีเดี๋ยวเราสอนทุกอย่างอ่ะ
มันจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เลวร้ายมากอย่าเลย
เหี้ยเลยสัตว์เคิร์ดมีเงินใช้ไหมมาเอากับพี่มา
ชนทำไม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ติดลบเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ได้ข่าวติดลบเนี่ยเอามาจากไหนให้เอามาจากไหนให้อ่ะ
เหลืออยู่แสนห้าทั้งตัวกูเปย์
เราติดคือ
ผมไม่มีผมไม่มี
โอ้ล้มต้นมะพร้าวติดถือ
สองสองหมื่นดิพี่สองหมื่น
สองหมื่นอ่ะ
สองหมื่นได้ไหม
สองหมัดไปก่อนได้ไหมอ่ะ
สองหมัด
ยืนทำอะไรกันบนนี้ไม่เข้าใจจริง
หมื่นนึงก็ได้หมื่นนึงก็ได้
ดูดิ
หมื่นนึง
โอ้โหเธอเศร้าอ่ะ
พี่เขาแม่ผมหมื่นสองหมื่น
เขาต้องปลอบแหละใช่ไหม
เราไม่เข้าใจเรายืนทำอะไรกัน
เธออย่าไปเศร้าเลยที่หลังถ้านอกใจถ้านอกใจก็ดูดีๆก่อนว่าไปนอกใจกับใคร
ไม่เป็นไร
เข้าใจป่ะเออ
กูชอบเขากูไม่ได้ชอบเมียเขากูจะเอาเขา
เฮียเป็นเมียน้อยเขาอีก
เดี๋ยวกูทำให้เป็นเมียหลวงให้ดูไอ้สัตว์
เราหล่อไม่พอหรอทำไมไม่เอาเรา
ไม่
จบไหม
อันนี้อันนี้คนคนที่เท่าไหร่อันนี้คนที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ number อะไร
เมื่อวานสามเก้าเมื่อ
เสียใจไปเลยพี่
เมื่อตอนกลางวันคุณ
อะไรเลยเข้าไว้
สี่สิบ
สี่สิบ
อ่ะคนที่สี่สิบเอ็ดไป
สี่สิบเอ็ด
กระโปรงคนไหนวะ
ลิตเติ้ลดูไว้ลิตเติ้ล
ผมนี่เอง
ดูตัวอย่างไว้
อย่าหาเมียอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดี
อืมมาเดี๋ยวมีพอมีสักสองหมื่นไหมครับ
มีอ่ะสามร้อยอ่ะค่าข้าวมันไก่
อืม
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตังค่าข้าวมันไก่มันซื้อไปได้สักหนึ่งเอาก็ต้องไปกันได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่ายุ่งพิกุลของเพื่อนกูเข้าใจปะ
เออเข้าใจ
กูกูจบกูจบกูจบ
โอเค
จบก็ไป
จบมายืนเคลียร์ลูกผู้ชายแล้ว
สักบาทไหม
อืมเอาสองกล้องที่กดออกได้ปะ
ห้า อาร์ คิว
เออพี่กุลของเพื่อนนายอะ
นี่ไง
เพื่อนนายคนไหน
เอามามาเอาผมในบอกสองหมื่นแม่ อ่ะสองมือแล้วนอนนี้กันไม่
เลยนะ
อย่าเสือก
ที่รักหัวหลวงไม่เอาสิ
ไอเน็ตไอเน็ตเอามือมาที่นั้น
ทำไมวะ
ที่รักที่รักเขาของเงินล้าน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีให้
สอนเขาเล่นหน่อยที่รัก
เฮ้ยเดี๋ยวกูตบแม่งเลยอีหลิ
พี่รักคนที่สิบสองมาแล้วอ่ะของวัน
มึงอะแหลม
มึงก็แหลมมึงก็แหละ
มึงรู้ไงเหรอเคยเห็นเหรอ
เดี๋ยวมึงรอกู
ทุ่มหมดแล้ว
ไอ้กูกูซันแล้ว
มึงรอกูอ่านหนังสือก่อนมึงตายแน่
แล้วมึงตั้งชื่อเหี้ยอะไรเนี่ยแทนอีอี
เฮ้ยเคิร์ดแต่งงานขออนุญาตผมยัง
เออขอผัวหลวงกูก่อนเคิร์ด
เอามาเอามาให้ผมสามแสนแล้วเรื่องเงียบ
ให้ไปแล้วนี่ตัวเก่าอ่ะเดี๋ยว
ให้อีกให้อีก
ให้อีกเดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะ
เออพูดไม่มงคล
แล้วตอนมึงยังไม่ผมละ
เฮ้ย
ยืนน้ำคุยข้างบน ไปแล้วโอ้โห
ตึ๊ดตึ๊ดอะตึ๊ดตึ๊ดเพลงอะไรก็ได้ตึ๊ดตึ๊ด
เขานี่กันแต่เขานี่
เอ๊ะท่าทางมันกดตัวอะไรวะ มันเต้นเนี่ย เอองานหมอลำเลย
ไม่ต้องหาพี่จะแก้มดอกและเจ้าจะว่ายังไงสองแก้มหน้ามนมองแล้วไม่ทนไม่ไหวอย่ามาคิดบางใจและกอดให้เสียโค อยู่ต่อกับเราที่งานไทยรถแห่กัน
ไปครับทุกคน
สามชาติจะสนุกเพลงและกันครับ อย่ามาคิดบางใจนะพี่ไม่ใช่หุ่นปั้นพี่เป็นชายชะกันอีกคนหนึ่งในมวลชนคุยโม้ไม่เป็นแต่ทะเลชอบคนหากมีใครรู้ใจสุขสด หากยิ่งใดวางใจเพ้อตน สองคนมาโดนพี่กอดแปลกร่าง
เพลงมันไม่ได้
สาวเสื้อลายวันนี้
จะติดรถแห่
พี่ทนทำเดมาเดินตาม อย่ามารักมาจีบมายับดูเอาหรอก
เต้นไปเรื่อย
เด็กร้องจะหาว่าพี่อัตภาพนึกเกิดหยุดหยุดเพราะใกล้ชิดเดือนจะบายคงไม่ถึงแต่งงานและก่อนต้องราตรี
เอาแบบตึ๊ดๆหน่อยเย็น
แล้วกันนะฮะ
เฮ้ยมีเยมบอกเยม
เพลงก็ตึ๊ด
เยมเยม เออ ขอเพลง
ก่อนคนดี
เอาเปิดดิ
พี่ทนเลมาเดินตาม
ชุดไข่อะไรเป็นด้วย
จีบมาเดินดูเอาหรอกตอบแทน
ทับ ดี ไอ เอส ดิทับดิ
ถ้าเกิดหยุดกินใกล้ชิดเลือกจะบานคงไม่ถึงแต่งงานและก่อนรา
อะไรเหี้ย
อายุไว้ใจไว้เด้อ จะสูงไปไหนเนี่ย
โอเคโอเค
แต่เขาตายรอบนี้จัดที่หนุ่มเสื้อลายด้านหลังก็แล้วกันครับผม
ยังซ่าสวัสดี
สวัสดีครับ เอวดีจังเลยพี่เสื้อน้ำเงิน
อยู่ดี
ตั้งแต่รังสิตไปจะติดบางประอินพระหุ่นยอดจินไปขอบ
ดีไหมหนู
ลอยแม่ข้าวัดนักลานแทงลอยปาก
ว่าไงนะ
ลอยนักลอยพวงมาลัยตามมารังสิต
ได้ยินครับ เสียงเพลงมันดัง
วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมากมายแต่
ดีเอาความเร็วลดลง
ขายเรื่องของยาวไป
โอ้ยเย็นไปไป
ไปด้วย ไปด้วยครับไปด้วย โอ้ย
ไปไหนหมอไปนอกเมือง
เล่นก็ได้ ไปเล่น เราเบื่อตรงนี้ละ อันนี้ไปทำอะไรนอกเมืองครับ ไปทำอะไรนอกเมืองครับผม
แค่แค่ตรงนี้เองชุบคนค่ะ
อ๋อผมอยากดูการทำงานครับ ผมสมัครเป็นหมอได้ไหมครับเนี่ย อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
นายต้องรอเขาเปิดสอบอ่ะ
มันดูตรงไหนอะครับ
หน้าเพจค่ะเดือนละครั้งรอบล่าสุดเปิดไปแล้วต้องรอเดือนหน้าค่ะ
อ๋ออันนี้เดือนเดือนจริงเลยใช่ไหม อ๋อแล้วแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเดือนจริงๆเลย
เป็นไรตายนาย ไปรอด้วยครับรอด้วย ไปไปที่เดิมไปที่เดิม
ผมกินโกเลมตายครับ
อ่า ตำตำรวจก็ต้องสอบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดือนละครั้ง
ค่ะ ตำรวจไม่แน่ใจว่าเดือนละครั้งไหมอ่ะ
ได้เงินเยอะครับชุบ ได้เงินเยอะครับชุบคน
ไม่ค่อยค่ะตำรวจเยอะกว่าถ้าให้เทียบสองอาชีพอ่ะ
อ๋อ
สอบเปล่า
เปิดตี ขอบคุณครับ ก็ยืนรออย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอครับเนี่ย
ฉันดังดินกับฟ้านักพกกับกา
ตายตายอีกแล้ว
ไม่เกี่ยว
หมอยู
หมอชินครับ
บอก
ครับ
หมอชินจ๋า
จ๋า
หมอชินจ๋า
สามก็อ่อนหอมพับไปแล้ว
เกินไปเกิน
ว่าเข้าไปดิรถเต้น
เกิน
จ๋า
อันนี้ป่าบีเอ็มนั้นเปล่าเบียร์ขนาดป่ะ
ครับ
เคิร์
สวัสดีครับ
ร้อยยี่สิบหกมั้ง
เอาอ่ะ
มีนะ
เปิดเรียนอาจเจอครูเปิดใจดูอาจเจอเรา
เอ้าที่รัก
เออที่รัก
นายนายมีด้วยเหรอ
ที่รัก
มีด้วยเหรอ
ที่รักมีเงินใช้ปะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เอ้ยอย่าทำ
อุ้ย
โอ้โห
กระเด็นเลย
กระเด็นเลยสัตว์
อุ้ย
เราเป็นผู้ชายเปราะบาง
เอออย่าทำกูไอ้เน็ตเน็ตกูยังไม่
เป็นผู้ชายเปราะบางเธอ
ปังเอ้า
ที่รักจะทิ้งเราไป
ว่าไงที่รัก
เอ้าคันนี้มันมาดี
อุ้ยใครทำที่รักอ่ะ
อย่าเรียกยางมั่วนะ
ไป
เปิดเรียนอาจเจออะไรก็เปิดใจดูอาจเจอเรา เบาๆดังเอง
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เอาเอา
เปิดเรียนอาจเจอครูเปิดใจดูอาจเจอเราครับ
หมอชินจ๋า
ขา
อยู่หน่อยครับ
ครับ
หมอชิน หมอชินครับ
ครับว่า
เปิดเรียนอาจเจอครูเปิดใจดูอาจเจอเราครับ
ไม่เป็นไรค่ะปิดดีกว่า
ไอ้ที่ทำไมมึงเสี่ยวจังวะเพื่อน
อะไร
เล่นมาเลยเล่นมาเลย
ทำไมมึงเสี่ยวจังเลยวะ
ทำไมอ่ะ
อย่า
ไปแล้ว
กูชอบมึงว่ะ
เปิดถึงอ่านในดิสดิ
ก็ตามทันหรอ
เนี่ยเนี่ยครับฮัลโหลแก๊งแก๊งผี
นะครับ
เอิมลองอ่านในดิสแก๊งผี
ตามทันหรอคิดว่าตามทันหรอ
ส่งเข้ามา
ไปนะ
ฮัลโหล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 นายนาย
อะไร
ขึ้นมากับเราหน่อยมีคนนึงขึ้นขึ้นมาเราหน่อยมีคนอยากคุยได้ขึ้นมากับเราหน่อย
ไหนไหนไหน
นายไอคนน่ะ
ป่าป่าเดินนำไป
ฮัลโหลฮัลโหลมีคนอยากคุยกับนายเพื่อน
ใครอ่ะ
เพื่อนอยู่ด้านล่างไอที่อะไรน่ะเออเออนายอยู่ตรงรถนะเออเออนายขึ้นรถมาหน่อยขึ้นรถมาหน่อย ไหนคนไหนคนไหนวะ เนี่ยมีคนอยากคุยด้วยนายที่ยืนอยู่ข้างรถนะขึ้นรถมาหน่อยเอาโทษ
โอ้ย
ขึ้นมาใช่ไหม
นี่เหรอ
เออใช่
คุยกับเรา
ไม่ใช่นายไม่ใช่นายนู่นไหนคนนู้นอ่ะ
อ๋อ
เป็นตัวนาย
ห่วงไม้กูทืบนี้
นายนายขึ้นรถมาหน่อยขึ้นรถมาหน่อย
เราขึ้นเหรอ
เฮ้ยไอหัวหลิม
ไม่ใช่นายไม่ใช่นายอีกคนนึง
อ๋อเราเสือกไม่เฉย
ไอหัวหลิมออกไปอย่ามาอย่ามายุ่งกับแฟนผม
เออได้ได้ไม่ยุ่ง
ขึ้นมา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 
ขึ้นทำไมไม่ขึ้น
เอาหมอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ฮัลโหลน้องฮัลโหลน้องน้อง
สบายเกินนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ชิวๆพี่เบอร์แป๊บนึง
ทำงานน้อย
นายนายนายขึ้นมาก็เลยนายขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราจะพาไปไหนขึ้นมา
ไม่ทำให้มันมีอยู่แปดหมื่นตอนเนี้ย
เรามีสิบล้านเนี่ย
นาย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 ขึ้นมาหน่อย
เงินจริงนะ
ฮัลโหลฮัลโหลนายนายมานี่
เติมเติมคนให้น้อง
เราเหรอ
เออ
อ๋อปล้นเราเหรอ
ไม่ปล้นหรอกโอ้ใครจะไปปล้นบ้าเปล่า เรามีอะไรพาให้นายช่วยวะ
โอเค
มันก็ปล้นไม่ได้
นายปล้นเรา
ไม่ปล้นมึงก็เกินไปกูไม่ปล้นมึงหรอกเฮ้ยมึงก็ดูกูดูจากการแต่งตัวมึงแล้วไม่น่ามีเงินหรอกกูไม่ปล้นหรอก
กูมีสามร้อยอ่ะ
เฮ้ยมีสาม
เงินจริงสิบล้าน
เฮ้ย
ปล้นของจริงไหมออกมาจากเกมมาปล้นของจริงไหม อยากรวยอ่ะปล้นผมแล้วแต่จริงตำรวจจับจริง
เฮ้ยยิงมันยิบเซียนว่ะ เมื่อมันเซียนไหมเพื่อน
บอกกูดิปอกเปิดเรียนอาจจะเปิดใจดูอาจจะเรา
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดยิบยิบสุดยอดมากยิบสุดยอดมาก
สุดยอดไหมเพื่อน
หนึ่งคนที่เคย
สอนไม่ดิ
เฮ้ยชนเหรอ ชน
เฮ้ย
ชนมึงไว้
ใจเย็น
มึงจะชนกู
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อโทษโทษ
ขอโทษขอโทษขอโทษแทนมันเลยครับขอโทษขอโทษแทนมัน
ครับโทษครับโทษครับ
ขอโทษแทนมัน
อารมณ์ผมร้อนอารมณ์ผมร้อน
เอ้อาราบาน
มีปัญญาซื้อเปล่าลูกค้าร้านสองอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโทษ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 ไม่ตั้งใจ
ลงมาลงมาลงมา
มึงลงมา
ไอ้ขึ้นรถมาเพื่อนขึ้นรถมาขึ้นรถมาเดี๋ยวมันก็ล่ำมึงหรอกไอ้เหี้ย
เออเจอเจอมันจะล่ำเหรอ
มึงก็ใจร้อนในวีน
เรามันเลือกกันด้วย ดูดิชนรถนายไม่ให้เราโกรธได้ไงเรา
เราพูดไปชนมันไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วไป
นี่ขึ้นตามมันตามมัน
อะไรนะไปไหนนะ
ลงมานี่พาเข้าไปในใน นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปปั๊มเงิน
นายจะใส่โม่งทำไม
นี่นายนายมายืนตรงนี้ดิมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้กด E กด E กด E ย้ำๆนะไม่มีของก็กด E ไปกด E ไปไม่มีของก็กด E ไป
โอเคโอเค พาพากูปล้นอีกแล้ว กูว่ามันมาทรงปล้น กูว่าแล้ว ไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกูให้กูเกิดก่อน มันฆ่ากู
บอกแล้ว ทีหลังอย่าทีหลังอย่าห้าว
เฮ้ยใครได้ปืน
ไอ้คนเมื่อกี้พวกกูมันสั่งกูเก็บมึง
โอ้โห มันสั่งมีคนสั่งกูมาเก็บมาเก็บกูกูไป
มึงไปด่าไอ้นั่นไงไอ้นั่นมันเพื่อนกูนั่นบอกให้กูเก็บแทนมัน
เฮ้ยมึงไม่เพื่อนกูเหรอมึงเก็บได้ป่ะกูจ้างสิบล้านเงินจริง
ชีวิตจริงเลยไหม
เออ
อืม
กูเนี่ย
ดีเหรอ
อืมปากดี ฮะ
เพื่อนไอ้คนนั้นน่ะฝากกูเก็บมึงมึงไปปากดีใส่มันเจอกัน
กูไปปากดีใส่มันมันสั่งคนมาเก็บกู ใส่พวกคนในกระลาดหลายคนอยู่
แล้วเป็นฮิตแมน
ก็ตายอีกแล้วนะครับผม สุดยอด ตายแม่งทีชิบหาย ฮะ มันเป็นเพื่อนกันฆ่าฟรี ก็โดนฆ่าฟรี กวนตีนเขาเยอะไปหน่อยครับในเกมก็อย่างนี้นะครับของจริงก็อย่าไปกวนตีนนะครับตายจริงนะ อันนี้คือในเกมนะก็ตายแบบเนี้ยแต่มันรอนานนะไม่อยากตายเท่าไหร่ ตายแล้วคนดูมันจะไปสนุกอะไรใช่ไหม เรียกหมออีก โอ้ ก็ไปแค่นี้นะครับวันนี้ตายเร็ว เล่นวันละตายพอ ต้องรอหมอมาชุบนะในวันพรุ่งนี้ ก็ พอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับทุกคน ก็อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะ กดถูกใจเพจ